นี่ก็คือดอกลำโพงซับวูเฟอร์ขนาด 8 นิ้วที่ให้เสียงเบสค่อนข้างที่จะฟังสนุกเอามากๆ แล้วที่สำคัญเลยคือว่าหน้าตาของเขาค่อนข้างที่จะดูหล่อดูอันตรายดูดุดัน แล้วก็มาพร้อมกับสเปคอย่างโหดด้วยนะครับสำหรับดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะเป็นของทางแบรนด์ HK ครับแล้วก็เขาก็จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับมีตัวไว้เดี่ยวกับตัวไว้คู่ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวไว้เดี่ยวนะครับสำหรับตัวไว้เดี่ยวตัวนี้นะครับผมเขาก็จะมีราคาขายที่ถูกกว่าตัวไว้คู่นะครับผมราคาขายของเขาก็จะอยู่ประมาณสัก 1,300 ถึง 1,400 บาทนะครับสำหรับกำลังขับของเขานะครับผมเขาก็จะมีสเปคกำลังขับที่เป็นวัตต์ต่อเนื่องหรือว่าวัตต์ RMS อยู่ที่ 300 วัตต์นะครับผมแล้วก็วัตต์ max อยู่ประมาณสัก 400 วัตต์นะครับผมดอกลำโพงตัวนี้ไม่ได้ขับยากอะไรมากมายครับคุณใช้แค่ HT21 ก็ขับได้สบายๆหายห่วงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตัวดอกใกล้ๆกันเลยนะครับสำหรับหน้าตาตัวดอกของเขาเขาก็จะเป็นหน้าดอกทรงโดนัทโตนะครับผมแล้วก็โดนัทของเขาเนี่ยก็จะมีลายเป็นแบบว่ามัดก้ามมาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้หน้าตาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูอันตรายมากกว่าตัวไว้คู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวหน้าดอกก็จะเป็นหน้าดอกที่เคลือบกันน้ำมาด้วยครับตัวโครงของเขาก็จะเป็นโครงหล่อทรงสูงแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีให้เลือก2สีครับมีสีเหลืองกับสีดำอันนี้แม่ก็จะเลือกมาเป็นสีเหลืองนะครับในส่วนของตัวไวคอยของเขานะครับน่าจะเป็นไวคอยประมาณสัก50มิลแล้วก็ไวของเขาก็จะเป็นไวเดี่ยวอยู่ที่4โอห์มแล้วก็จะเป็นขั้วแบบกดแบบนี้ครับแล้วก็แม่เหล็กของเขานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแม่เหล็ก1ชั้นแต่ว่าหนาเอามากๆครับเพราะว่าแม่เหล็ก1ชั้นของเขาเนี่ยก็จะหนาอยู่ประมาณสัก142คูณ30มิลกันเลยนะครับผมตัวตุดดอกก็จะมีลักษณะแบบนี้สำหรับน้ำเสียงคุณก็ไปฟังในคลิปนี้กันได้ครับ
แม่เอ๋ยลูกเฮ็ดเวียกนั้นบ่ได้ลูกย่านเล็บนั้นมือหักย่านเล็บดำขอนอนพัก เลิกเบิ่งหนังโทรหาเพื่อนอย่ามาเตือนก็ตามถอนบ่อ่อนซ้อนดอกเรื่องอื่น ตื่นสวยๆมาอาบน้ำแล้วทาแป้งแต่งแต่กายแท้นา
สำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะฟังสนุกเอามากๆนะครับผมเพราะว่าเขาก็จะได้เสียงเบสที่แข็งเป็นหลักนุ่มเป็นรองถ้าหากว่าคุณเอาไปฟังเพลงแนวสไตล์วัยรุ่นหน่อยเนี่ยดอกลำโพงตัวนี้ก็จะให้เสียงเบสที่ค่อนข้างฟังสนุกเอามากๆนะครับผมถ้าหากว่าคุณสนใจอยู่ก็จะได้เลยไม่มีปัญหาสำหรับดอกลำโพงตัวนี้หรือว่าถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องวิญญาณแมวเทียบแดงได้ครับผม